ครับผม สวัสดีครับ กับผมอาจารย์สุวัฒน์ ภูไทกุดหว้า Channel ครับ มาอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้เฮามาเบิ่งร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านเต้อครับ ก๋วยเตี๋ยวบ้านเต้อ นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวบ้านเต้อ ก๋วยเตี๋ยวติ๊ปี คือร้านเพิ่นก็ตั้งอยู่ตรงข้ามที่ทำการผู้ใหญ่บ้านเก่าหมู่ที่ 1 เด้อครับเด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่ โอ้ย ขนม ได้ขนมพร้อมเด้อครับพี่น้อง มีแม่นได้แต่ก๋วยเตี๋ยว เบิ่งแหน่ครับ โอ้โห ส่งแซ่บแต๊ เบิ่งแหน่เพิ่นเฮ็ดกะ มาเด้อพี่น้องเด้อ ผ่านไปผ่านมา ติดถนนเส้นโรงเรียนกุดหว้าวิทยาครับพี่น้อง ร้านเพิ่นนะครับ ติดถนนเส้นโรงเรียนกุดหว้าวิทยาครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนเพิ่นนะครับเด้อ ราคามีแพงนะครับ ราคา 20 บาทครับ ถ้วยละ 20 บาทครับพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวบ้านเต้อเฮาครับนี่ มีแม่นธรรมดาเด้อครับพี่น้อง เบิ่งแหน่ เบ้ย เบิ่งแหน่ ส่งกินคักแต๊ เบิ่งแหน่ สีสดใส น้ำข้น ครับผม มื้อนี้เอาส่ำนี้นะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องอาจารย์สุวัฒน์ภูไท Channel ด้วยครับเด้อ ขอบคุณหลายครับ สวัสดีครับ